อุ้ย นะ สวยก็ไม่บอก <laughs> โอ้ อะไรนะคะ อ๋อ ถามว่า ฟันของทรายนี่เหรอคะ อ๋อ อยากจะให้ไปดัดฟัน อุ้ย จริงๆแล้วทรายก็เคยขออนุญาตคุณแม่เหมือนกันนะ ขออนุญาตคุณแม่ไปดัดฟันแต่คุณแม่บอกว่าทรายอย่าทำเลยแบบว่ามันสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุแล้วก็อีกอย่างนะช่วงนี้มันของปลอมก็เยอะอันตรายด้วยทรายก็เลยไม่อยากจะทำหรอกเพราะว่ามันอันตรายเข้าใจไหม อีกอย่างมันมันไม่คุ้มหรอก แต่คุณแม่บอกว่าทรายไม่ต้องทำหรอก เก็บเงินไว้ดัดหลังให้ตรงดีกว่าลูก ถามว่าทรายซีเรียสไหมอุ้ยไม่ซีเรียสอยู่แล้ว อ้าย เกิดมาเป็นคนสวยนี่นะบอกตรงเลยอ่ะอึดอัดอึดอัด โอ้จริงๆในช่วงนั้นนะนะ ทรายไม่อยากจะพูดถึงมันเลย ไปที่นครศรีธรรมราช ทรายเดินไปเข้าห้องน้ำทรายก็แต่งชุดแบบนี้แหละ ไอ้จากคนนั้นน่ะเขาคงไม่รู้ว่าน้องทรายมาได้ยังไงนะ มันก็สวนทางกันเชื่อไหมพอเขาเห็นน้องทรายแต่ที่ก็จะถามว่าไปเล่นไหนมาไปไหนไปเดินแบบมาเหรอเขาพูดยังไงรู้ไหมเขาแสดงกิริยาไงรู้ไหม แล้วบอกอยากแมนตัวได้ ถ้าเป็นคุณคุณจะคิดยังไง